นายสุภชัยนพขำอดีตสสเขต 2 ปทุมธานีและผู้สมัครสสเขต 2 เบอร์ 8 ปทุมธานีพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่เขตอำเภอเมืองโดยใช้เรือหาเสียงในโค้งสุดท้ายโดยมีประชาชนสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาให้การต้อนรับและรับฟังการปราศัย โดยนายสุภชัยนพขำผู้สมัครสสเขต 2 เบอร์ 8 ปทุมธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งพี่น้องทุกคนยังมีความหวังถึงการเปลี่ยนแปลง โดยตนพร้อมแล้วที่จะทำให้ประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี โดยขอเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันโครงการต่างๆและอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนทั้งตอนน้ำท่วมหรือเสี่ยงภัยโควิด -19 พร้อมทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้กับประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี สนชัยคล้ายแก้วรายงาน นายณัฐพลขวัญแจ่มผู้สมัครสสเพชรบูรณ์เบอร์ 2 เขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติออกลุยหาเสียงโค้งสุดท้ายในพื้นที่หลายตำบลในเขตอำเภอเมือง โดยประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ โดยนายณัฐพลได้นำนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติไปบอกให้กับผู้สูงอายุได้รับทราบ ในขณะที่กำลังหาเสียงอยู่ในเขตตำบลท่าพลได้มี FC ของลุงตู่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเพื่อให้ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เป็น FC เหมือนตน จึงได้ให้นายณัฐพลขวัญแจ่มเป็นผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์นำรถหาเสียงเพื่อไปแนะนำนโยบายของพรรคให้กับบรรดา FC ได้รับทราบถึงที่ ณัฐีบุญรอดรายงาน พระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อเจ้าวาดวัดมณีวงศ์ประธานมูลนิธิวังรัตนามณีมหานครบาดาลนคราชราชาพร้อมคณะศรัทธาสายบุญคณะกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการวัดเข้ามอบตึกพิเศษบริพัตรจุมพจน์พันทิพย์ให้กับโรงพยาบาลนครนายกหลังจากที่พระครูปิยรัตนานุกูลได้ให้บริษัทปีเตอร์เอนจิเนียริ่งจำกัดเข้าทำการปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ทั้งตึกและได้ออกค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเงินกว่า 10,50,000 บาท โดยมีนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานรับมอบ พร้อมด้วยนายแพทย์ธีรชัยคงเอี่ยมตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกคณะเจ้าหน้าที่พยาบาล ทั้งนี้โรงพยาบาลนครนายกได้จัดพิธีทำบุญตึกพิเศษบริพัตรซึ่งเป็นหอผู้ป่วยพิเศษเป็นอาคาร2ชั้นมีจำนวน17ห้องเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา ปัจจุบันได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ทั้งตึกโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปิยรัตนานุกูลเจ้าวัดวัดมณีวงศ์ออกค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งหมดโดยเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเพื่อผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบายในการดูแลรักษาและเป็นสัดส่วน รวมทั้งญาติสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างใกล้ชิด เนรมิตมงคลกิติการรายงาน ศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงกอบจิตลิมปพยอม กรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี เป็นประธานนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสุคนสุวรรณศักดิ์สิน ปลัดจังหวัดจันทบุรี นำภาคส่วนต่างๆให้การต้อนรับ การเข้าตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในทุกๆด้าน รับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน พร้อมหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหา และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ทั้งนี้สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสมหามงคล สมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระชนมายุครบ 60 พรรษาเมื่อปี 2535 มีสถานีอนามัยที่ได้รับพระราชทานนาม 9 แห่ง และสถานีอนามัยพระราชทาน 1 แห่ง รวมทั้งสิ้น 92 แห่ง เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ มีความเลิศในทุกๆด้าน ทั้งในด้านการบริหาร การบริการและวิชาการ เพื่อให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล จรัญ บรรยงเสนา รายงาน ดร.กาญชาญรังสีวัฒนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการท่องเที่ยววัฒนธรรมท้องถิ่น และงานแสดงมุทิตาจิตอาม่าเขาลาว ที่ศาลเจ้าอาม่าเขาลาว หมู่บ้านวัดสว่างอารมณ์หมู่ที่ 4 ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ให้ความเคารพสักการะสืบทอดกันมายาวนานถึง 90 ปี สำหรับความเป็นมาของอาม่าเขาลาว สืบเนื่องจากชาวจีนอพยพจากเมืองสัวเถา และได้อัญเชิญรูปปั้นอาม่าเขาลาวมาประดิษฐานไว้ที่หมู่บ้านวัดสว่างอารมณ์ และมีพิธีเซ่นไหว้สักการะมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีชาวไทยเชื้อสายจีนกว่า 20 ตระกูลแซ่ในพื้นที่อำเภอปากท่อและใกล้เคียงมาร่วมในพิธี ภายในงานมีการจัดริ้วขบวนแห่ม้าทรง ขบวนแห่แห่ง 8 ชาติพันธุ์ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในพื้นที่อำเภอปากท่อ การลุยไฟ การเซ่นไหว้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีจีน การแสดงอุปรากรจีน การออกร้านอาหารไทยจีน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 พฤษภาคมนี้ สุพจน์ วรสหวัฒน์ รายงาน